วัสดีครับ ผม Toze Channel ครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่เชสเตอร์ สาขา ซีพี นะครับ ซึ่งปรับปรุงใหม่นะ เมื่อก่อนหน้าตาไม่ได้เป็นแบบนี้ อ่ะ เดี๋ยวดูครับว่าหน้าตาเป็นแบบไหน นี่ครับ นี่ครับ Good Food Good Mood นี่ครับ โอ้โห มีอาหารเต็มเลยนะครับผม แล้วก็มีเมนูมาแล้วครับ เป็น Pepsi Float นะครับผมนะ เดี๋ยวเรามากินกันนะช่วงหน้า ช่วงนี้เดี๋ยวดูรอบร้านก่อนนะครับ โอเค แล้วก็นี่ครับ Happiness from Good Food แล้วก็มีที่นั่งด้านในนะครับส่วนใหญ่เขาถ้าที่นั่งด้านในส่วนใหญ่เขาจะมาเป็นกลุ่มถูกไหมเนี่ยสมมติอันเนี้ยโต๊ะนี้ก็5คนอะไรอย่างเงี้ยนะครับ แล้วก็มีอีก4คนหรืออีก10คนหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับผมนะคร่าวๆประมาณนี้นะครับ ก็คือเขาจะจัดแต่งประมาณว่ามีโคมสีแดงๆนะครับล้อมรอบเต็มไปหมดเลยนะครับผมนะครับ แล้วก็ Original Tender Grill Chicken Since 1988 ใช่ก็คือพูดง่ายๆเขาบอกประมาณว่าร้านเขามีตั้งแต่ 2531 ใช่ไหมครับ แล้วก็ Handmade Fresh Every Day นะครับผม โอเคได้ เดี๋ยวพบกันช่วงหน้าเลยแล้วกันนะ เดินวนคร่าวๆประมาณนี้นะครับ ดูรอบร้านไปว่าเป็นยังไงนะครับ ช่วงนี้พักสักครู่หนึ่งครับ